เราจะให้เบิ่งเมนูมื้อนี้เด้อครับผม เมนูเมนูกินกินข้าวตอนเช้า นี่ ท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ ต่างประเทศเด้อครับ กินเป็นบ่ครับแบบนี้ครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มใส่ปลา นี่แหละครับผม กำลังไอหอนๆเลยน้ำปลาร้าเด้อครับนี่ กินกับผัก ผักเฮาก็จะมีผัก ใบบักม่วงครับใบบักม่วง กับน้ำจิ้มแจ่ว นี่ผักลวกครับ ยอดฟักทองลวก บักบักฮุ้งต้มครับบักฮุ้งแล้วก็ บักลิ้นฟ้า บักลิ้นฟ้าต้ม นี่ละ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆบ้านนอก แต่มีอีกอันหนึ่งก็คือ ไข่ไข่ต้มนะครับ มากินข้าวนำกันครับ โอเคบ่สำหรับเมนูบ้านนอกคอกนา กับ นี่น้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆข้นๆเลย มื้อวานนี่โตหนึ่งมื้อนี้ฟัดสองโตเลยครับ นี่ล่ะเฮาก็ใส่บักพริกผง ใส่ กินแบบนี้ครับง่ายๆ กินน้ำปลาร้ากินเนื้อมัน ใส่บักพริกผงลงไปแล้วก็ ผงชูรส นี่ล่ะ เมนูมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งของเฮาครับมากินข้าวนำกันเด้อครับ จากที่ลงคลิป ลงคลิปหวยแล้ว ต่อกันการกินข้าวนำกันครับ มา ได้เวลากินข้าวแล้วครับผม เห็นกับข้าวบ่ครับโอ้ยสุดยอดเลยบ่เห็นแน่เลยครับ ยังที่คลิปให้เฮาเบิ่งเลยนั่นนั่นล่ะครับผม อันนี้กะ แจ่ว มากินข้าวครับ โอ้ ข้าวเฮา มากินข้าวนำกันครับ อันดับแรกอะ กินข้าวกับปลาร้านี่ล่ะ แซ่บ มากินข้าวนำกัน กินข้าวเช้า อันนี้ เมนูใบบักม่วง ผู้ใดบ่เคยได้กินบ่เคยกิน มันจะ มันจะออกฝาดๆหน่อยหนึ่ง ใบบักม่วงกินกับ น้ำปลาร้าเด้อครับ กินง่ายบ่ครับกินง่าย อืม มากินข้าวนำกัน อืม แซ่บ ยอดฟักทอง อันนี้บักดินฟ้าด้วยครับ มา เมื่อกี้นี่มีสายเข้ามาหน่อยนึงก็เลยหยุดสต็อปไว้ครับ มากินต่อ ไข่ต้ม ไข่เป็ดต้มครับแดง อืม มากินข้าวน้ำกัน ผักกะไร เมื่อก่อนเฮาก็จะบอกว่า เฮาลงคลิปกินมาก่อนเด้อครับ แต่ว่า คนเมืองหน่อย คนเมืองหน่อยก็เลยหันมาลง คลิปหวยครับ อันนี้เราใหม่ครับ ท่านผู้ชมอาจจะ กินไปคุยไปเนาะอาจจะเห็น สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับผมเนาะ เห็นไทยลงใหม่ๆแปลกๆนะครับ มันแก่แน่หนึ่งหน่อไม้ แซ่บครับ อาหารบ้านๆอืมอันนี้กินตอนมันเด้อครับ กินเนื้อปลากับน้ำปลาร้าอืมผักเข้าอีกอันหนึ่งเนื้อฟักทองครับหวานเนื้อฟักทองหวานอืมลิ้นฟ้าใช่เบิ่งกับข้าวกับข้าวพื้นพื้นพื้นบ้านนี่แหละครับกินอยู่แบบนี้นะครับบ้านนอกแค่นี้ก็แซ่บแล้วแค่นี้ก็รอดตายแล้วครับแซ่บแซ่บคือเก่า คลิปนี้มาลงกินให้เบิ่งนะครับ มาลงกินให้เบิ่งแซ่บๆนัวๆ กะ บ่ลงคลิปยาวแล้วครับเนาะขอลงคลิปสั้นๆ ลงไปลงมากก็จะยาวอีกคือเก่า อืมครับ นี่แหละครับอาหารพื้นบ้านเฮา คลิปนี้ การกินอยู่ ของ ช่อง Tomนิตนะครับผม กะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่มารับชม